ในพุทธศาสนามีธรรมที่ควรบรรลุมากมาย เช่น หลักธรรมภาวนาสี่ ภาวนาสี่ ภาวนา คือการทำให้เกิดให้มีขึ้น หรือที่เรียกว่าการพัฒนา ซึ่งมีทั้งหมดสี่ประการ หนึ่ง กายภาวนา คือการพัฒนากาย ความหมายอย่างแคบหมายถึงผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากโรค ความหมายอย่างกว้าง หมายถึงบุคคลผู้รู้จักเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมภายนอกอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ เช่น รู้จักเกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่ โดยเสพวัตถุเหล่านี้ด้วยคุณค่าแท้มิใช่คุณค่าเทียม คือใช้วัตถุเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ เพื่อทำประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น สอง ศีลภาวนา คือการพัฒนาศีล โดยการรักษาศีล ทำตนเป็นผู้มีพฤติกรรมทางสังคมที่เจริญแล้ว ไม่ก่อพิษภัยแก่สังคม ไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ ทั้งในด้านหยาบ คือ ปล้น ฆ่า ทำลายชีวิต หรือทำลายทรัพย์สิน และด้านละเอียด คือ เอาเปรียบโดยวิธีที่แฝงมากับระบบบริโภคนิยม และบริษัทข้ามชาติ สาม จิตภาวนา คือการพัฒนาจิต หมายถึงผู้ที่มีจิตใจพัฒนาแล้ว มีจิตอันอบรมดีแล้ว สมบูรณ์ด้วยคุณภาพจิต สมรรถภาพทางจิต และสุขภาพจิต ผู้ที่มีคุณภาพจิตสมบูรณ์ คือคนที่มีคุณธรรมอันดีงามในชีวิต เช่น มีสังคหวัตถุสี่ ได้แก่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมณตตา ส่วนผู้ที่มีสมรรถภาพทางจิตสมบูรณ์ คือผู้ที่มีคุณธรรมเป็นที่เข้มแข็งแห่งชีวิต สามารถสร้างความสำเร็จแก่ตนได้ เช่น มีอิทธิบาทสี่ คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ผู้ที่มีสุขภาพจิตสมบูรณ์ คือผู้ที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปด อันได้แก่ ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา ความทุกข์ ความสุข มองโลกตามวิถีแห่งความเป็นจริง มีความยึดมั่นถือมั่นน้อย สี่ ปัญญาภาวนา คือการพัฒนาปัญญา ทำตนเป็นผู้มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน หมั่นศึกษาหาความรู้ สามารถใช้ความรู้นั้นแก้ปัญหาชีวิตของตน และทำประโยชน์แก่สังคมได้อย่างสูง หมายเป็นผู้มีปัญญาที่เป็นอิสระจากการครอบงำของกิเลส มองรู้สิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง วินิจการต่างๆ ด้วยปัญญาบริสุทธิ์ ปราศจากผลประโยชน์ส่วนตนเคลือบแฝง และใช้ปัญญาสร้างความยุติธรรมแก่สังคม